สวัสดีจ้า มาเด้อบัดนี้พี่น้องกินข้าว กินง่ายๆแนวกินอย่างเดียวก็อิ่มได้อยู่ได้เนาะพี่น้อง <laughs> ข้าวกับซุปบักเขือ นี่ ย่ายูรของโปรดย่ายูร คือซุปบักเขือ กับป่นเท่านั้นล่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คุยที่บัดนี้ ตุ้ยซุปบักเขือ อืม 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 แซ่บๆพี่น้อง กินง่ายๆอยู่แบบพอเพียงเนาะพี่น้อง <laughs> อืม คุยก่อนพี่น้อง อืม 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 นัวดีจ้ะพี่น้อง ต้มบักเขือใส่น้ำปลาแดกน้ำปลาร้าซื่อก็แซ่บเนาะพี่น้อง ย่ายูรกินแซ่บอยู่แล้วล่ะพี่น้อง <laughs> มามาพี่น้องกินข้าวนำกันจ้ะ กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินเนาะพี่น้อง กินกับนี่ก็อิ่มได้อยู่ได้ แล้วค่ะไปมื้อๆ ตามภาษา คนบ้านนอกบ้านนาเฮานี่ล่ะพี่น้อง ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ อืม